ทบพักเค้กส้มหน้านิ่ม คุณพีรพลและเพื่อนๆครูเกาและลูกศิษย์
อันนี้กล้วยบวชชีเหรอ
ขนม
ไม่ใช่
อบฟิวชั่น
ทำคลิป คลิป
ลุงวัฒนาป้าตุ้ยซอยหนึ่งน้ำส้มเกล็ดหิมะ ขนมขบเคี้ยว
อันนี้เป็นโรงทาน
ร้านข้าวหมูสด
ข้าข้าว
หมูบดสิบโล
อะไรเรียกว่าข้าวโพดคลุก
พี่มนพี่แป้น
ข้าวโพดอบเนยค่ะ
น้องยัน สมตนเค้กหนึ่งร้อยยี่สิบชิ้น ชัยรุ่งเรืองนะคะน้ำดื่มสิบหกแพ็คค่ะ
อันนี้เป็น ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ค่ะและก็นายขวัญชัย หลายจาดหรือเปล่าคะ สัสดีอำเภอ
ห้ามเป่านะคะ ถ้ากินร้อนๆห้ามเป่า
ร้านวิชัยยางยนต์พี่แดงพี่รัก น้ำดื่ม
ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ วัดแหลมไผ่ชัยมงคลนะคะวันนี้มีบุญกฐิน
หนึ่งร้อยแพ็ค บริษัทไบเออร์น้ำดื่มยี่สิบแพ็ค
นี่
นายสมัยเสือ
ครับ
ลวกเห็นๆนะค
เกลือเจ้าภาพ
ตอนนี้พิธีกร
ะ
บัวผัน
ลวกใหม่ๆ
ประชาสัมพันธ์ให้บรรดาพี่น้องได้รับทราบ เจ้าภาพต่างๆเนาะเอาไปเรื่อยๆนะครับผมขอขั้นตอนแค่นี้แหละ
ใจเย็น คุณยายใจเย็นๆไปเรื่อย
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ๆไปเรื่อยๆไม่ต้อง
ครับผม
ค่ะขอบคุณคุณลุงนะคะ
รีบ เดี๋ยวมันจะหมดก่อน ไปเรื่อยๆ
ค่ะนาย
รอแล้วนะคะ รอแล้ว
นะคะ ผู้ใหญ่ชำนาญสุวรรณล้านป้ายนะคะสนับสนับสนุนในงานกฐินทั้งหมดนะคะ
อ่า อันนี้ก็โอ้ จัดสวยค่ะ จัดสวย
ค่ะก็
ส้มตำค่ะ
ร้านสุวรรณร้านป้ายนะคะ ค่ะ เป็นผู้สนับสนุนป้ายทุกป้ายนะคะในงานกฐินทั้งหมดเลยก็ขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนะคะ
อ้าว แม่ไอแม่ค้าส้มตำคือคุณคุณ เคยเห็น เคยเห็น เออ ดาวติ๊ก
ลูกฝากมา คุณยายยุพาศรีสวัสดิ์ สิงห์สวัสดิ์ พร้อมครอบครัว ค่ะพร้อมลูกหลานนะคะห้าร้อยบาทค่ะ
ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคะยังไม่มี
ค่ะ
โรงทานมาสักเท่าไหร่
คุณแนนนะคะ
แต่ก็จัดโต๊ะไว้ให้แล้วนะคะ
ค่ะ ก็ขอให้คุณยายครอบครัวมีแต่ความสุขนะคะถ้าทำธุรกิจก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะสุขภาพแข็งแรง ค่ะโอไปประเทศนอก โอ้ค่ะค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่มาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ
อันนี้คืออะไรคะ ข้าวเหนียวไก่ อันนี้เป็นข้าวเหนียวไก่ย่างนะคะ ไก่ ไก่ย่าง ไก่ย่างห้าดาวด้วย โอ้ สำหรับใครที่มาเช้านะคะ
ค่ะคุณหนู
ก็เป็นส้มตำนะคะ โรงทานส้มตำค่ะ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
จากแฮปปี้ช็อคนะคะ
ค่ะผ้าไตรของเราในวันนี้นะคะชุดละร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
ไก่ทอด หมูทอดนะคะ น้ำลำไย กินน้ำลำไยแล้วต้องเต้นได้นะคะ
ครับธีรพลมาพูดต่อจากบางวัดว่าห้ามดื่มสุราในวัดว่า คนขี้เมาบอกว่าห้ามบิณฑบาตในบ้านว่างั้น
อันนี้ก็ ให้เป็นชุดเลยนะคะ จัดเป็นชุดให้เรียบร้อย
นะ อ๋อครับครับ พะเยาสิ เห็น
บุญกฐินนะคะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะ
เจ้าภาพ แต่ละซุ้มแต่ละจุดเนาะหน้าตาสดสวย ก็บอก แม่ค้าส้มตำนี่ก็สวยเป็นคนติดภาษาโคราชนะครับ จะมี ภาคกลางมั่งโคราชมั่งนะครับ คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจัญญาชะตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน
รถแห่นะคะ
คนจะรวยรวยสินทาน ช่างบ้านโต นะครับเสาหินแปดศอกศอกเป็นหลัก ถูกเขาผลักบ่อยเข้าเสายังไหว น้ำใจคนปนตัณหาอย่าว่าไป สิ่งทั้งหลายพ่ายฤทธิ์อนิจจังโอ หลานน้อยๆก็มาจะมาแห่กองกฐินด้วย นะครับ นะครับบอกเขาว่า ให้เฉพาะรถแห่เนาะคนเดินวันนี้ หลังจาก ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะครับก็จะมีบัลเล่ ขาขาวๆยาวๆ
จับให้เลยนะคะ
มาตีบัลเล่ให้พวกเราดู เตรียมกองกฐินแล้วพร้อมด้วย
เดี๋ยวปีหน้าเอาก๋วยเตี๋ยวมา นะคะ
ครอบครัวนี่อ่อนห้าร้อยบาทรบกวนช่วยจดชื่อให้ดีนะคะ ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะคะที่จอดบริเวณลานสนามกีฬาเนาะขยับรถให้ดีนะคะเดี๋ยวสักครู่จะมี เรากินให้อิ่มหนำสำราญนะคะที่นี่เนาะ